Together Podcast.
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง สิ่งที่ทำให้เขาถูกเลือกให้เป็นคนสำเร็จคือหัวใจของเขา สำหรับนักเดินทางคนหนึ่งที่เดินอยู่บนเส้นทางแห่งความสำเร็จ มันไม่ง่าย แต่ก็ใช่ว่าจะยากจนเกินเอื้อมไม่ถึง ในการก้าวเดินแต่ละก้าว เส้นทางนี้จะมีบททดสอบอยู่ระหว่างทางมากมาย จึงมีคนจำนวนน้อยเท่านั้นที่ผ่านไปสู่ความสำเร็จได้ มีอุปสรรคหลายอย่างระหว่างเส้นทางนี้ ทั้งที่เกิดจากภายในใจเขาเองและเกิดจากบุคคลอื่น เพชรเม็ดงามอันล้ำค่าเป็นที่ต้องการของทุกคน แต่กว่าจะเป็นเพชรเม็ดงามต้องถูกคัดสรร นำมาผ่านกระบวนการ ผ่านการเจียระไนอย่างประณีตที่สุด มันอาจจะใช้เวลาแต่สุดท้ายก็กลายเป็นเพชรเม็ดงาม กว่าชีวิตคนหนึ่งจะประสบความสำเร็จ เขาต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตมากมาย ต้องฝ่าฟันไม่รู้ตั้งกี่อุปสรรค ร้องไห้ไม่รู้ตั้งกี่ครั้ง ต้องผ่านการพิสูจน์ไม่รู้กี่หน ว่าคู่ควรจะเป็นคนที่สำเร็จหรือไม่ ผมเข้าใจความรู้สึกของคนที่กำลังปรับเส้นทางของชีวิตตัวเองใหม่ๆ เมื่อเขาตัดสินใจที่จะเลือกเดินตามจิตวิญญาณของตัวเอง เขาตั้งเป้าหมายในชีวิตใหม่ เขายอมที่จะทิ้งทุกสิ่งที่มันไม่ใช่ เปลี่ยนแปลงทุกอย่างเพื่อเดินทางบนเส้นทางใหม่ที่มีเป้าหมายที่ชื่อว่าความสำเร็จที่มาจากจิตวิญญาณ เมื่อเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองไปสักระยะหนึ่ง หลายคนจะเกิดความรู้สึกท้อ หมดกำลังใจ มานั่งถามตัวเองว่า นี่ฉันทำอะไรอยู่ตรงนี้ นี่ฉันกำลังสู้อยู่กับอะไร บางครั้งก็มานั่งร้องไห้กับคำดูถูกของคนอื่น ที่ทำให้เราเจ็บลึกในใจด้วยประโยคสั้นๆว่า ไม่มีวันทำสำเร็จ คนรอบข้างไม่เข้าใจในสิ่งที่ทำอยู่ หาว่าเป็นคนบ้า ไปเข้าลัทธิอะไรมา โดนล้างสมองอะไรมา ทำบ้าอะไรอยู่ก็ไม่รู้ เริ่มถูกมองด้วยสายตาที่ไม่เหมือนเดิม สิ่งที่เจ็บปวดที่สุดก็คือ แม้กระทั่งญาติๆที่เรารัก ที่คิดว่าเขาจะเข้าใจมากที่สุด เขาก็ยังไม่เข้าใจ ยังมีคำพูดบางคำจากปากของเขา ซึ่งแฝงไปด้วยความลังเลสงสัย ไม่มั่นใจในสิ่งที่เราทำ ทำให้ยิ่งรู้สึกโดดเดี่ยว เหมือนอยู่คนเดียวบนโลกใบนี้ ถึงแม้ในใจจะแบกรับอะไรมากมาย แต่ไม่เคยแสดงความอ่อนแอให้ใครเห็น ต่อหน้าคนอื่นทำเป็นแข็งแกร่ง แต่เบื้องหลังก็แอบไปร้องไห้คนเดียว เพื่อระบายความรู้สึกเครียด กดดันให้มันออกมาบ้าง กำลังใจเดียวคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไปร้องขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยเป็นกำลังใจ เพราะนั่นเปรียบเสมือนกำลังใจเดียวที่มีอยู่ สิ่งต่างๆเหล่านี้แหละคือบททดสอบที่คุณจะเจอระหว่างทางเส้นนี้ คุณต้องเลือกว่าคุณจะเป็นเพชรเม็ดงาม หรือจะเป็นแค่ถ่าน เพราะถ้าเราท้อก็เป็นแค่ถ่าน ไม่มีค่าอะไรเลย แต่ถ้าเราผ่านก็เป็นเพชร คนสำเร็จทุกคนผ่านความรู้สึกเหล่านี้มาหมดแล้ว แต่สิ่งที่ทำให้เขาชนะทุกอย่างได้ก็คือหัวใจ สิ่งที่ทำให้เขาถูกเลือกให้เป็นคนสำเร็จคือหัวใจของเขา สิ่งที่ไม่เคยยอมแพ้คือหัวใจที่อดทนต่อแรงกดดันทุกอย่างที่ถาโถมเข้ามาในชีวิต หัวใจที่ยิ่งใหญ่เต็มเปี่ยมไปด้วยความศรัทธาในตัวเอง เขารู้ว่าสิ่งที่เขากำลังทำอยู่มันสร้างคุณค่ามหาศาลให้กับใคร เขาจะฝากตำนานอะไรไว้ให้กับโลกใบนี้ได้จดจำ เพราะตำแหน่งมันอยู่เป็นกันได้ไม่นาน แต่ตำนานนั้นยิ่งใหญ่ สิ่งที่เขาทำมันอาจจะล้มเลิกได้ แต่เพราะมันยิ่งใหญ่มากเหลือเกิน เดินหน้าแล้วไม่มีวันถอยหลัง และไม่มีวันหันหลังกลับด้วย คนที่ไม่สำเร็จไม่ได้เป็นเพราะเขาไม่มีความรู้ความสามารถ แต่เป็นเพราะเขาทิ้งความอดทนไว้ที่กลางทางต่างหาก คือเดินต่อไปไม่สุด เดินไปไม่จริง ถ้าคุณจะเป็นเพชร ใจคุณจะต้องแข็งแกร่งดั่งเพชร อย่าให้น้ำลายราคาถูกของใครมาทำลายความฝันราคาแพงของคุณได้ อย่ายอมให้คำพูดไม่กี่คำของคนอื่นมาทำลายความฝันอันล้ำค่าของเราได้ ถึงเขามีสิทธิ์ที่จะพูด แต่เขาไม่มีสิทธิ์มากำหนดอนาคตของคุณ เมื่อคุณโดนดูถูก สิ่งที่คุณควรทำก็คือ พิสูจน์ให้เขารู้ว่าเขามองผิด ทำให้เขาเห็นว่าคุณสำเร็จได้ หัวใจสำคัญที่สุด ต้องทำจิตใจให้เข้มแข็ง ตั้งมั่น ศรัทธาในตัวเอง เชื่อว่าสิ่งที่ทำมันต้องสำเร็จได้ ไม่หวั่นไหว ไม่ล้มเลิก เอาชนะความคิดลบๆให้ได้ มีสติใช้ปัญญาให้มาก พูดเหมือนง่ายแต่ทำยาก เพราะเราเป็นมนุษย์ เรามีหัวใจ เรามีความรู้สึก และเมื่อตกอยู่ในสถานการณ์ต่างๆ อารมณ์จะนำปัญญาไปแล้ว เสียใจ ผิดหวัง น้อยใจ โกรธ เศร้า ร้องไห้ แต่คนมีปัญญา เขาจะคุมอารมณ์ความรู้สึกต่างๆเหล่านี้ได้ดี เขาจะฉลาดพอที่จะไม่ทำให้ตัวเองยิ่งรู้สึกแย่ รู้สึกได้แต่ควบคุมไม่ให้ลุกลามยิ่งกว่าเดิม เพราะรู้ว่าควรกำจัดความรู้สึกแย่นั้นออกไปอย่างไร ลองใช้ปัญญาดูบ้าง ถามตัวเองบ่อยๆ คุยกับตัวเองเรื่อยๆ เข้าใจตัวเองให้มากๆ ว่าตอนนี้กำลังรู้สึกอะไร แล้วจะทำยังไงต่อดี ครั้งหนึ่งเคยมีคนดูถูก ว่าสิ่งที่ทำอยู่ไม่มีวันสำเร็จ ยอมรับว่าตอนนั้นโกรธมาก ไม่คิดว่าเพื่อนกันจะพูดทำลายกำลังใจกันอย่างนี้ ถามตัวเองว่ารู้สึกยังไงตอนนั้น ตอนนั้นรู้สึกโกรธมาก แล้วรู้สึกยังไงกับคนที่พูดดูถูกเรา ไม่อยากพบ ไม่อยากเจอ ไม่อยากพูดคุยอะไรกันอีกเลย ตัดเพื่อนไปเลย ครูที่สอนเรื่องความสำเร็จที่ดีที่สุดก็คือพระพุทธองค์ พระพุทธองค์เคยโดนคนดูถูกไหม ท่านโดนมาเยอะ แต่สุดท้ายท่านก็ทำสำเร็จ พิสูจน์ให้เห็นว่าท่านทำได้ เทียบกับเรื่องที่เราโดนกับเรื่องของท่าน แล้วใครโดนหนักกว่ากัน ท่านโดนหนักกว่าเราอีก แค่นี้เราหวั่นไหวกับคำพูดของเขาแล้วหรอ เราจะเลิกทำเพียงแค่คำพูดประโยคเดียวของเขาหรอ ไม่มีวันไม่ยอมเด็ดขาด การถูกคนดูถูกมันเป็นธรรมดา มันเป็นแค่บททดสอบ ต้องผ่านความรู้สึกนี้ไปให้ได้ จะโกรธไปทำไมให้ใจขุ่นมัว เอาเวลาไปสร้างความก้าวหน้าให้ตัวเองดีกว่าไหม แล้วจะเลิกคบมันไปเลยไหม ตัดมันไปเลยไหม ไอ้เพื่อนคนที่ชอบวิจารณ์เนี่ย ช่างมันเถอะ ยังต้องทำงานอยู่ด้วยกัน แค่มีระยะห่างบ้างก็พอ นี่คือวิธีที่ผมใช้บ่อย เวลาที่กำลังรู้สึกแย่ ใครจะลองเอาวิธีนี้ไปใช้ก็ได้ มันคือการถามตอบกับตัวเองด้วยปัญญา เพื่อให้ความคิดลบๆของตัวเองมันออกไป ในตัวเราจะมีใจกุศลกับใจอกุศลอยู่ในตัวเอง ใจอกุศลก็จะคอยดึงให้เราคิดเรื่องลบๆ ใจกุศลก็จะคอยดึงให้เราคิดเรื่องดีๆ อย่าให้ใจอกุศลมันชนะใจกุศลเป็นอันขาด นี่คือเคล็ดลับ บางคนที่ผมเคยเจอ โดนใครนินทาก็ไปอาละวาด ตบตี ทะเลาะกับเขา มีเรื่องการฟ้องร้อง เสียเวลาขึ้นขึ้นลงลงศาล เรื่องก็ไม่จบง่ายๆ ไกล่เกลี่ยกันไม่ได้ ใช้เวลานาน พอเรื่องกำลังจะจบก็โดนอีกคนหนึ่งนินทา ก็ไปเอาเรื่องเขาอีก ก็ขึ้นโรงขึ้นศาลอีกคดีหนึ่ง ดูไม่มีความสุขเอาเสียเลย กำลังเดินหน้าก็หยุด กำลังเดินต่ออีกก็หยุดอีก แล้วเมื่อไหร่จะไปถึงปลายทาง คนสำเร็จจะไม่เหลียวซ้ายแลขวา แต่เขาจะมุ่งไปข้างหน้า ดุจพญาคชสาร ช้างจะเดินมุ่งไปข้างหน้า ไม่หยุดสนใจสิ่งเล็กน้อยระหว่างทาง เพราะมันไม่มีประโยชน์อันใด ทำให้การเดินทางช้าลงไปอีก มีเรื่องแบบนี้มาก็เฉยๆไป แค่เราดูแลหัวใจของเราให้ดีก็พอ เมื่อใจเราแข็งแกร่ง นิ่งพอก็เกิดปัญญา ผู้ที่มีปัญญาจะไม่เสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่มีค่า และจะใช้เวลาทุกวินาทีเพื่อทำสิ่งที่มีคุณค่ากับตัวเองและผู้อื่น จำไว้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณพบเจอในระหว่างการเดินทางไปสู่ความสำเร็จ ไม่ว่าจะคำนินทา คำดูถูก สิ่งเหล่านั้นมันก็แค่ก้อนกรวดในรองเท้า ถ้าเดินแล้วมันระคายเท้า มันไม่สะดวก ก็แค่เคาะๆมันออกจากรองเท้าไปก็เท่านั้นเอง และทั้งหมดนี้ก็เป็นเนื้อหาเพียงบางส่วนจากหนังสือ ลมหายใจแห่งความสำเร็จ ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมเป็นส่วนสำคัญของการเรียนรู้และการเติบโตไปด้วยกัน หากคุณผู้ฟังชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อให้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ แล้วพบกันใหม่ใน episode ถัดไป สวัสดีค่ะ